สวัสดีครับผมโอ๊ตจาก BYD ครับ วันนี้ผมมาแนะนำราคาโปรโมชั่นของ BYD World Campaign นะครับ วันนี้วันที่ 14 มกราคมปี 2568 นะครับ BYD ประกาศราคานะครับ BYD Dolphin ตัว Standard เริ่มต้นที่ 569,900 บาทนะครับ ตัว Extended ครับ 79,900 บาทนะครับ ตัวนี้แถมฟรี Home Charge ด้วยครับ ต่อมาครับ BYD Atto 3 ครับ BYD Atto 3 เริ่มต้นที่ 899,900 บาทในตัว Extended นะครับ และตอนนี้เขาเหลือรุ่นย่อยรุ่นเดียวนะครับ ต่อมานะครับ BYD M6 ครับ M6 มี 799,900 บาทนะครับสำหรับตัว Dynamic นะครับ ตัว X10 อยู่ที่ 899,900 บาทนะครับ X10 ก็มีให้เลือกตั้งแต่ 6 ที่นั่งและก็ 7 ที่นั่งด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ BYD Seal Seal นะครับ ก็จะมีตัว Dynamic เริ่มต้นที่ 999,900 บาทนะครับ ตัว Seal Premium 199,900 บาทนะครับ แล้วก็ตัว Seal Performance 1,199,900 บาท ตัวนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับสำหรับตัว BYD Seal ต่อมาครับข้างๆผมครับ BYD Sea Lion 6 ครับ Sea Lion 6 เริ่มต้นที่ 969,900 บาทนะครับ ตัวนี้ฟรี Home Charge ให้ด้วยนะ แล้วก็ 169,900 บาทครับในตัวพรีเมียมนั่นเองครับ และตัวสุดท้ายนะครับ BYD Sea Lion 7 ครับ 1,249,900 บาทในตัวพรีเมียม แล้วก็รุ่น Performance 1,399,900 บาทครับ และนี่ก็เป็นโปรโมชั่นเดือนมกราไปจนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้เลยนะครับ ใครที่สนใจเข้ามาทดลองขับที่ BYD ศรีราชา หรือว่ามาเจอโอ๊ตได้เลยนะครับ